โอเค จอมาแล้ว Let's go ไปอำลาผม ซื้อขายได้ที่เพจนี้เลยนะครับ ทักได้เลยนะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงตีสามนะครับ ไป ขอจบสวยๆได้ไหม แบบกำไรแบบสักนิดนึงอ่ะ สองสามล้านอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ แปลกๆแล้ว กูเหลือเก้าหมุน เฮ้ย เอาเฮ้ย น้องหญิง น้องหญิง โอเค ไหลไปก่อน ไหลไปก่อน สวย แค่นี้แหละ ผมว่าเปิดเนี้ย ยังไงก็กำไรครับ เหลือเจ็ดหมุน มันถึงอยู่แล้ว น้องหญิงอะ น้องหญิงเอาพี่หน่อย น้องหญิง โอเค แต่เหมือนยังไม่สุดนะ เก้าล้านไหม ขอเก้าล้าน สิบล้าน โอ้โห ไม่ถึงฝันว่ะ โอ้โห กำไรมาสามแสนนะท่านผู้ชม ไม่อยากจะโลภเลยว่ะ แต่สักหน่อยแล้วกัน มันไม่ถึงอะ มันไม่ถึงเป้าเรานะครับ สรุป สรุปเจ๊งอะ ดูทรงอะ เล่นไปเล่นมาเจ๊งนะครับ คูณ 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 โอเค คูณสามก็ยังดีนะครับ มา โอ้ย ตัวแพงว่ะ เฮ้ย ตัวแพงก็มาว่ะ แต่ว่ายัง ยังไม่กำไรนะ ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ ยังตามอีกสามล้าน ไหวไหมเนี่ย คูณ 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 คูณเถอะ โอ้โห ไม่คูณ เอาแล้วไง มีทรงเจ๊งว่ะ คูณเถอะ คูณสองก็ได้มาก่อน โอ้ คูณสิบ แต่มันยังไม่พอนะครับ มันยังไม่พอว่ะ มันจ่ายน้อยเกินไป สุดท้าย อื้อหือ เอาละ เอาแล้วไง ผมใจไม่ดีแล้ว อยากกำไรนะครับ ตอนนี้ก็เลย ก็ยังกำไรอยู่นะ แต่ว่าจะกดต่อดีไหมเนี่ย อ่ะ ไปกันต่อ น้องหญิง ขอตัวคูณสิบมาก่อนเลยได้ไหม ขอมันแบบได้ใจชื้นก่อน ตอนเนี้ย โอ้โหโอ้โห คูณห้าสิบ เปิดนี้ ผมว่ามีลุ้นนะ มีลุ้นสิบล้านแน่นอน ขอแค่มันจ่ายนะ จ่าย จ่ายเรื่อยๆอ่ะ อย่าให้ว่าวแล้วกัน โอเค ไปได้ต่อครับ มาว่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งว่าว น้องหญิงเล็ก น้องหญิงเล็กจ่ายก่อน เฮ้ย เล็กสามหมุน เฮ้ย อันนี้ไม่น่าคูณอ่ะ มันเยอะเกิน โอ้โห น้องหญิงเล็ก ซวยแล้วไง โอ้โห ขาดทุน อือหือ อุตส่าห์ได้คูณห้าสิบมาใช้นะครับ โอ้ เอาละ ผมเริ่มปาดเหงื่อแล้วครับ กะว่าคลิปนี้จะสั้นๆนะ มันไม่สั้นแล้วครับ โอเค มี มีคูณสองมา ก็ยังดีอยู่นะครับ โอเค คูณสอง คูณสาม คูณสาม โอเค ตัวคูณพอใช้ได้แล้ว คูณ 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 โอ้โห ไม่คูณ คูณเถอะ อืม ไม่คูณว่ะ เฮ้ย ใจร้ายเกิน โอ้โห คูณแต่ไม่จ่าย เออ สวยแล้วผม เฮ้ย ทำไมมัน มันจ่ายแต่ไม่คูณวะ คูณไม่จ่าย จ่ายไม่คูณ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย คูณสี่ ไม่ ไม่น่าจะพอ ยังไม่ไหววะ เหลือสามล้านเลยอะ อันนี้ไหลพอไหมเนี่ย มีตัวคูณไหมอะ หาตัวคูณก่อนตอนเนี้ย ไม่มี ไม่มีว่ะ ซื้อสามล้านอ่ะ มันน่าจะให้เราแค่แปดล้านนะเกมนี้ มันขึ้นยากแล้วนะครับ อ่ะ กดเร่ง เร่งความเร็วไปเลย ผมว่าทรงมันเริ่มไม่ดีแล้วแหละ ซื้อสามล้านนะ ถ้าขึ้นไปห้าล้านผมจะกดต่อนะครับ กดซื้อห้าล้านเลย แต่มันคงเป็นไปได้ยากเหมือนกันนะ ตัวคูณมันก็ไม่ได้เยอะ
Riches.
สุดท้าย อื้อหือ อืม หมุนธรรมดาก็ได้ป่ะ อุ๊ย อุ๊ย โอเค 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 อย่างนี้ดิเพื่อน
Free spins.
จิตสัมผัสว่ะ โทษที มา
Stardust magic.
ห้าแสนคูณสิบ โอ้โห ไม่คูณ
Speed of light.
เฮ้ย ตัวคูณมันไหนหมดวะ คูณสาม นี่ผมไม่โลภนะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ขอมันแบบกำไรสักนิดนึงก็ยังดี รู้สึกว่าโลภมันจะ น่าจะเจ๊งอะ ไปต่อคงเจ๊งนะครับ คือทรงมันไม่ได้จริงๆนะ ตามที่เห็นเลยนะครับ ทรงมันอะ ทรงเจ๊งชัดๆเลย เฮ้ย มันได้น้อยอะ เป็นหนึ่งแสนเลยนะ อีกสี่หมุนนะครับ กลับมาเท่าทุนเหรอวะ โอ้โห ยังไง โอ้โห กลับมาเท่าทุน โอ้โห รอยยิ้มนี่หายไปของผม เออ อืม เกมตึงว่ะ ไม่คูณ ไม่มีตัวคูณ หลังๆมาตัวคูณมายากมากเลยครับ ดูดิ มันหายไปไหนอะตัวคูณเนี่ย ทำไมมันไม่จ่ายให้เราเลยวะ คูณสอง คูณสองจริงกับเพื่อน โอเค โอ้โห เอาเรื่อง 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 อ่ะ เปิดนี้ไม่ขาดทุนแล้วนะครับ ขอ ขอกลับไปแปดล้าน ผมพอใจแล้ว ผมไม่เอามากกว่านี้แล้วครับ ผมรู้สึกได้ว่ามันยากจริง
To the stars. Celestial.
อื้อฮือ มันจะให้เท่านี้ว่ะ
Congratulations.
โอ้โฮ เอาไป ผมไม่ชอบเกมยื้อเลยว่ะ รู้สึกว่ามันจะเกมยื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คูณ อืม สองแสนไม่มีคูณ
Star power.
โอเค คูณสอง คูณสาม อ่ะก็ยังดี หัวใจโอเคแพงอยู่นะครับ สวย ไปต่อไปต่อ พระอาทิตย์ขาด ขาดสอง ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ เราอย่ากระตกกระตากนะครับ ดีใจมันจะเป็นดีใจเก้อไปนะ โอเคนี่สวยอยู่ ตัวคูณเพิ่มอีกหน่อย จะได้ไหม โอเค ไม่มา ไม่เป็นไร อย่างน้อยเปิดนี้เรารอดนะครับ เหลืออีกเจ็ดหมุนกับคูณสิบสอง มีโอกาสกำไรนะ ถ้ามันแบบยอมจ่ายให้สักเปิดหนึ่งอะ หนักๆนะครับ เนี่ยมันทำไมเป็นอย่างนี้วะ มันไม่ มันไม่จ่ายให้เลยนะครับ โอ้โห มันเล่นกับจิตวิทยาแล้วว่ะ มันต้องกดต่ออ่ะ มันยังกำไรน้อยอยู่เลย
Free spin.
คือถ้ากดต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันมีแน่นอนแหละ จังหวะเปิดที่มันแบบจ่ายละ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ซื้อห้าล้านจ่ายห้าแสนอย่างเงี้ย มันมีแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอเปิดไหน แต่ถ้าเจอแล้วก็จบอ่ะ
Celestial bliss. Speed of light.
เฮ้ย เปิดนี้เหรอวะ
Good luck.
ตัวคูณยังน้อยอยู่ ตัวคูณไม่พอว่ะท่านผู้ชม
To the stars.
โอเค สวย ไหลไปก่อน ไหลไปก่อน ได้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  โอเค ไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุน เปิดนี้ไม่ขาดทุนครับ กำไรด้วย อืม โอเค พอใจ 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 โอ้ย โล่งว่ะ เฮ้ย คือมันหนักใจเวลาแบบมันเล่นแบบหลายๆไม้นะครับ มันกังวล โอเค โอเค เก้าล้าน ตามเป้านะครับ ขอแค่ เก้าล้านผมพอ โอเค คลิปนี้เราจบแค่นี้นะครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากเล่นเกมอะไรนะครับ ก็ทักแชทเข้ามาขอเกมมันได้นะครับผม ไป